ก็นี่ไง ก็เจอแล้วก็คนนี้แหละ ครั้งแรก ครั้งต่อต่อไปก็พลอย ต่อไปก็พลอย ผู้เดียวนี่ละจ้ะ บ่เปลี่ยนชื่อดอก จะเปลี่ยนทำไม ชื่อพ่อแม่ตั้งให้ดีจะตาย เพราะจะตายพ่อกับแม่พลอยตั้งให้ เออ เบาจั่งซั้นล่ะมันจั่งสิหลับ เสียงดังมันบ่นอนง่ายเดะ ทรงเงียบกลางวันน่ะ เดี๋ยวตอนเย็นก็สิครึกครื้นดอก ชื่อเพราะครับ ขอบคุณค่ะ อ๋อ อยู่อยู่ตั่วหนิ ฮ้วย ข้อยเห็นคนเบิ่งคนเดียวเนาะ ข้อยก็ว่ามันข้อยเว้าแต่กับอ้ายดุกเนาะ อ้ายอายุเท่าใดแล้ว เลยเลขสามอะ สี่สิบเท่าใด พี่สาวข้อยก็สี่สิบพอดีเป๊ะเลย
แม่ไม่ปิดประตู
โอ๊ย ผู้บ่าวบ่อยู่แล้วล่ะ ไปก่อนซั้น
มันไม่หยุดปิดประตู
ปิดประตูอะไรคะ
ประตู
อุ๊ย ไปปิดแหม ยุงสิเข้าไปกัดเราเดะยามมื้อคืน <laughs> ปิดไว้ ปิดไว้ โอ๊ย ลืมไม่ได้นะนี่ โอ๊ย ยุงลายแฮ่งหลายลูกเอ๋ย เอื้อยก็บ่เช็กเดะ เอื้อยก็ดาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ดุ๊กนะคะ ที่มาคุยเป็นเพื่อนพลอย ขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อ มื้อหน้าเราเจอกันใหม่เด้อ วันหน้าเจอกันใหม่นะคะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อ น้องสิลงไลฟ์สดแล้วมื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อแรกแหกหมานนะคะ ยกแรกแหกหมานนะคะ ยกต่อไปก็สิว่าไปเนาะ มื้อนี้ยกแรกแหกหมาน ปังๆรวยๆนะคะ ไลฟ์สดวันแรก เด้อจ้ะ ไปอยู่ข้างๆได้บ่เนาะ จะอยู่ข้างหนูได้ยังไง ก็ตอนนี้ก็อยู่ข้างอยู่เนี่ย เออ อยู่ใกล้ๆด้วย อยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย ใกล้กันเลยตอนเนี้ย ใกล้สุดเลย เห็นไหม อยู่ใกล้หน้าบานๆเลยเนี่ย น้องสิลงไลฟ์สดแล้วเด้ น้องสิไปเช็กงานนั่น เฟซบุ๊ก ก่อน มื้ออื่นจั่งสิพ้อกันใหม่เด้อ มื้อนี้พลอยไลฟ์สดจักโมงนี่พลอยจำบ่ได้ บ่ายโมงบ่ เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายโมงค่อยเจอกันใหม่นะคะ อาจจะมาไม่ตรงเวลาเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าไม่เสร็จงาน บ่เสร็จเรื่อง มื้อนี้มื้อว่างพลอยก็เลยได้ไลฟ์สด มื้อวานนี้พลอยบ่ว่าง
Hello, what day?
ซักผ้า ซักมือพร้อม เวียกมันหลายแหม พลอยขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ดุ๊กนะคะ ที่มารับชมแล้วก็อยู่คุยเป็นเพื่อนกัน ขอบคุณคุณพี่ เอช เอฟ ดี ที แล้วก็ขอบคุณคุณพี่ลองไทม์นะคะ สามคนนี้ก็มีแฮงแล้วจ้ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อจ้ะเด้อ บ่ายโมงโอเคค่ะ บ่ายโมง บ่ายโมงเจอกันใหม่ สิบสามนาฬิกานะคะ เดี๋ยวบ่ายโมงค่อยเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้พลอยก็ขอลงไลฟ์ก่อน ชั่วโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวยังไม่ไลฟ์มาราธอนหรอกพี่พลอยขอเอาทีละชั่วโมงก่อนเนาะ เพราะว่าพลอยไม่ค่อยว่างช่วงนี้ เนาะ ตามนั้นนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอลงไลฟ์ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิ้นหม่องใดบัดนี้เอ้า จบไลฟ์จั่งใด จบเป็นบ่บัดนี้น้องอะ อ้ายจบไลฟ์หม้องใดอ้าย เจอกันในฝันก็ได้ โอ๊ย ตายแล้ว เจอกันในฝัน จบไลฟ์บ่เป็น <laughs> อันบ่มีหม้องจบ จบหม้องใด <laughs> เดี๋ยว เอ้า ข้อยจบไลฟ์จั่งใดนี่ เอ้า คือมาต่อให้ข้อยอีก ข้อยสิจบจั่งใดเนี่ย เอ้า บ่คือ Facebook อีหลีอะ ปุ่มอยู่ใดบัดนี้ <laughs> ครั้งแรกแหกหมาน <laughs> สิขึ้นไลฟ์ก็ อั่น ไลฟ์บ่เป็นบัดนี้ บัดพอขึ้นได้แล้วลงบ่เป็นบัดนี้ <laughs> เอ้า ร้านหมอลำหม้องใดน้อหม้องลงบัดนี้ หือ สิ สิลงหม้องใดบัดทีนี้ เอ้า ตาย ไลฟ์เป็นน่ะลงบ่เป็นบัดนี้ข้อยสิเฮ็ดจั่งใด